สวัสดีค่ะ แอดหวานนะคะ episode นี้แอดหวานก็ยังอยู่กับเรื่องสายธารมิตรภาพความรักค่ะ หรือว่าต้นน้ำแห่งรักนะคะ ตอนที่ สามสิบสอง แล้ววันนี้ เอาละค่ะ ลู่ซืออี้นะคะ ก็พาเฉินหลางออกมาดื่มเบียร์ที่ฐานลับของพวกเขากันสองคน ลู่ซืออี้ถามเฉินหลางว่านายกับหลินโหย่วเนี่ยดีกันไหมเฉินหลางก็บอกว่าก็ดี แต่ฉันคิดว่าบางทีความรักต้องให้ทั้งสองฝ่ายตัดสินใจ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซืออี้พยักหน้ารับตอบว่าใช่ มันเป็นเรื่องของคนสองคน แม้ว่าจะทุ่มเทสุดหัวใจ ท้ายที่สุดก็เป็นแค่ความสนุกของตัวเองคนเดียวเท่านั้น อีกคนยังเฉยเมย และบางครั้งเธอกลับคิดว่านายน่ารำคาญด้วยซ้ำนายกับหลินโหย่วคบกันมาสองปีแล้ว ให้ฉันพูดตรงๆนะ บางครั้งนายสองคนก็แย่ ฉันคิดว่านายน่าขยะแขยงกว่าหวงจิน เฉินหลางรับว่าบางครั้งฉันก็ไม่เข้าใจเธอ ลู่ซืออี้เลยแนะนำเขาให้คุยกับหยวนอันเฉิง เขากลับมาตอนนี้ชัดเจนว่าเขาต้องการสร้างปัญหา นายต้องบอกให้เขากลับไปยังที่ที่เขาอยู่ถ้านายรักหลินโหย่วจงแน่วแน่ เฉินหลางหันมายิ้มให้ลู่ซืออี้แล้วบอกว่าฉันรู้ว่าจะต้องทำยังไง ฉันจะไม่เลิกกับหลินโหย่ว ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเฉินหลางก็ดังขึ้น ปลายสายก็คือหยวนอันเฉิงนั่นเอง เขาต้องการนัดเฉินหลางให้ออกมาคุยกันเรื่องวันนี้ จากนั้นวันต่อมาเฉินหลางจึงไปพบกับหยวนอันเฉิงตามนัดอันเฉิงบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องนั้น การกอดกันฉันทำโดยไม่ได้รับอนุญาตจากหลินโหย่ว มันไม่เกี่ยวข้องกับเธอ เธอปกป้องฉันเพราะแขนฉันบาดเจ็บ ฉันหวังว่านายจะไม่โกรธเธอ เฉินหลางถามเขาว่าฉันแค่ไม่เข้าใจ คุณเลือกที่จะไปแต่ทำไมคุณถึงกลับมารบกวนเธออีก อันเฉิงจึงบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เป็นความเข้าใจผิดเมื่อเทียบกับการอยู่กับเธอ ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขมากขึ้น แต่เฉินหลางก็ท้วงว่า คุณน่ะไม่ควรจากไป ถ้าคุณต้องการสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเธอ และตอนนี้คุณก็ไม่ควรกลับมา คุณอยากจะแกล้งทำเป็นนักบุญที่คิดเพื่อเธอคนเดียวหรือ แต่อันเฉิงกลับพูดว่าถ้าคุณเชื่อใจเธอมากพอ การกลับมาของฉันหรือสิ่งที่เราทำจะไม่ทำให้คุณโกรธเหมือนเมื่อวานนี้ คุณแค่กลัวว่าเธอจะทิ้งคุณและเลือกฉันเฉินหลางก็โต้กลับไปว่าขอบคุณนะอันเฉิง ฉันกับหลินโยคบกันมาเกือบสามปีแล้ว คุณทิ้งเธอเหมือนเป็นเรื่องตลก แต่ฉันเป็นคนที่ช่วยเธอให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนั้น แม้ว่าคุณจะรู้จักเธอนานกว่าฉัน แต่สิ่งที่ฉันมอบให้เธอก็ไม่น้อยไปกว่าคุณเลย อันเฉิงตอบว่าคุณเอาแต่พูดถึงการให้ แล้วทำไมต้องบังคับให้เธออยู่เคียงข้าง และขอไม่ให้ไปเรียนต่อต่างประเทศ เฉินหลางส่ายหน้าตอบว่าฉันไม่ได้ขอให้เธอไม่ไปต่างประเทศ แต่อันเฉิงยืนยันว่าเขาได้ยินเธอปฏิเสธ โอกาสไปเรียนต่อต่างประเทศ คุณบอกว่าคุณทำเพื่อเธอมาก แต่รู้ไหมว่าเธอตามใจคุณมากแค่ไหน แล้วเธอต้องละทิ้งอะไรไปบ้างเพื่อคุณเฉินหลางไม่ยอมฟังต่อ หันหน้าเดินกลับทันทีเพื่อไปหาหลินโหย่ที่ห้องซ้อมเต้น เมื่อหลินโหย่เจอหน้าเขา จึงบอกเขาไปว่าวันนั้นฉันไม่ได้ตั้งใจจะปกป้องเขา เอ็นที่แขนเขาฉีกขาด ดังนั้น เฉินหลางก็พูดขึ้นว่าเธอรู้อยู่แล้วว่าเขากลับมาที่นี่ ช่วงนี้เธอดูไม่ปกติเป็นเพราะเขา หลินโหย่บอกว่าฉันขอโทษเฉินหลางพูดต่อว่าเมื่อวานเธอบอกฉันว่าจะไม่ไปเรียนต่างประเทศไม่ใช่ เพราะเธอไม่อยากทิ้งฉัน แต่เพราะเธอกลัวใช่ไหม กลัวว่าจะเปลี่ยนใจถ้าแยกจากกัน คุณกลัวที่จะเผชิญหน้ากับหยวนอันเฉิงคนเดียวในต่างประเทศ ฉันเดาถูกไหม ลินโหย่เธอฟังนะ ฉันเฉินหลางไม่เคยต้องการให้เธอยอมแพ้อะไรเพื่อฉัน ฉันไม่อยากให้เธอรู้สึกผิดฉันแค่อยากให้เธอมีความสุข ดังนั้นไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร ฉันก็จะยอมรับมัน เขายิ้มให้เธอแล้วหันหลังเดินกลับออกมา ช่วงเวลาตอนนี้ของทั้งสองแสนจะสับสนเหลือเกิน เฉินหลางไปที่สนามบาสเกตบอล ซ้อมบาสอย่างหนักหน่วง ส่วนหลินโหย่ก็ซ้อมเต้นอย่างเอาเป็นเอาตาย การตัดสินใจครั้งนี้สร้างความลำบากใจต่อทั้งคู่มากวันต่อมาเสี่ยวจูไปหาหลินโหย่ที่ห้องซ้อมเต้น เสี่ยวจูบอกเธอว่าฉันน่ะไม่ได้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ดังนั้นฉันจึงไม่มีสิทธิ์พูดอะไร แต่ในฐานะเพื่อนของเธอและเฉินหลาง ฉันต้องเตือนเธอบางอย่าง ไม่มีเฉินหลางอีกคนในโลกนี้แล้ว เธอเสียใจมากตอนที่เลิกกับหยวนอันเฉิง ใครช่วยเธอออกจากสภาวะนั้น ตอนนี้เขากลับมาแล้วต่อให้รู้สึกผิดแค่ไหนกับสิ่งที่ทำลงไป และเขาต้องการเธอกลับมามากแค่ไหน เธอจะทิ้งเฉินหลางไปได้ยังไง เขารักเธอมากแค่ไหนเธอไม่รู้หรือ หลินโยตอบทางน้ำตาว่าแน่นอนฉันรู้เมื่อหยวนอันเฉิงเพิ่งกลับมาฉันหวังว่าจะได้อยู่กับเฉินหลางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อไม่ให้อันเฉิงได้มีโอกาสใดๆแต่ตอนนี้ฉันก็รู้ว่าฉันกลัวว่าจะเปลี่ยนใจ เสี่ยวจูถอนหายใจแล้วบอกไปว่าหลินโยฉันไม่ใช่เธอฉันก็เลยไม่เข้าใจประเด็นของเธออย่างถ่องแท้แต่ฉันหวังว่าเธอจะคิดทบทวนเรื่องนี้หลินโยตอบว่าฉันหวังว่าจะคิดในอีกมุมมองเหมือนเธอบอกแต่มันยากเหลือเกินเพราะความเห็นแก่ตัวของฉันแล้วก็พูดออกมาว่า ซี แอล คือเฉินหลางทำให้เสี่ยวจูตกใจอยู่ไม่น้อยที่เธอรู้เรื่องนี้หลินโยพูดต่อว่าคนที่เธอชอบคือเฉินหลางใช่ไหมเธอบอกว่าเธอได้ยินที่เสี่ยวจูคุยกับลู่ซืออี้ในห้องเมื่อครั้งก่อนแล้วเสี่ยวจูพยายามจะอธิบายแต่หลินโหย่วก็เดินเข้ามาจับมือเธอแล้วพูดว่าเสี่ยวจูฉันขอโทษฉันไม่ควรเปิดเผยความลับของเธอเกี่ยวกับความรักเธอโกหกคนอื่นได้แต่เธอไม่สามารถโกหกตัวเองได้แล้วหลินโหย่วก็เข้ามากอดเสี่ยวจูแล้วพูดอีกว่าฉันรู้ว่าเธอเศร้าแค่ไหนเสี่ยวจูก็ยืนฟังเธออยู่อย่างเงียบๆ ฝ่ายเฉินหลางคืนนั้นเขาออกมานั่งคนเดียวที่สนามบาสเกตบอลนั่งคิดถึงเรื่องราวระหว่างเขากับหลินโหย่วตลอดเวลาที่คบกันพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาเมื่อรู้ว่าจะต้องเสียเธอไป วันต่อมาหยวนอันเฉิงก็มาช่วยหลินโหย่วเก็บของที่ห้องจนเสร็จเตรียมพร้อมจะไปสนามบินเธอพยายามโทรหาเฉินหลางเพื่อจะบอกลาแต่เขาไม่ยอมรับโทรศัพท์เลยเสี่ยวจูมาทันเวลาที่จะอำลาหลินโหย่วทั้งสองกอดคอกันร้องไห้เสี่ยวจูบอกหลินโหย่วว่าแม้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอไปเธอดูแลตัวเองดีๆนะเข้าใจไหมหลินโหย่วบอกว่าเธอจะดูแลตัวเองให้ดีและเสี่ยวจูกับเฉินหลางก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะเสี่ยวจูบอกเธอว่าถ้าเธอกลับมาแล้วก็อย่าลืมติดต่อฉันด้วยนะตกลงไหมหลินโหย่วพยักหน้ารับแล้วก็ขึ้นรถจากไปตอนนั้นเฉินหลางก็แอบมองเธออยู่ไกลก่อนที่เธอจะนั่งรถออกไป หลังจากที่หลินโหย่วจากไปลู่ซืออี้ก็คอยเอาข้าวเอาน้ำมาให้เฉินหลางที่ห้องเพราะเป็นห่วงเขาว่าจะเศร้ามากจนไม่กินอะไรแต่หลังจากนั้นเฉินหลางก็ตั้งใจเขียนโปรแกรมของเขาต่อไป โดยดูรูปคู่ของเขากับหลินโยเป็นพักๆ เพื่อเติมเต็มกำลังใจให้ตัวเอง วันหนึ่งเขาเอานามบัตรของใครคนหนึ่งขึ้นมานั่งมอง ลู่ซืออี้ถามว่าเป็นนามบัตรของใคร เขาตอบว่าคนคนนี้เป็นคนจัดตั้งสมุดหน้าเหลือง เขาสนใจการเขียนโปรแกรมช้อปปิ้งที่ฉันทำร่วมกับศาสตราจารย์หลิว จึงนัดจะคุยกับฉัน เขาบอกลู่ซืออี้ว่าเขาจะให้โอกาสตัวเอง โดยทำตามสิ่งที่ฝัน ลู่ซืออี้เห็นด้วย ส่วนทางด้านเสี่ยวจูที่คุ้นคิดแต่ว่าจะหาวิธีปลอบใจเฉินหลางอย่างไรดี วันนี้เธอได้รับโปสการ์ดว่าจะมีหนังมาฉายในราคาถูก จึงตั้งใจจะชวนเฉินหลางไปดูเพื่อผ่อนคลาย แต่ก็ติดต่อเขาไม่ได้ ไปที่ห้องก็ไม่พบเขา เธอจึงเดินไปถามลู่ซืออี้ที่ห้อง ตอนแรกลู่ซืออี้ดีใจมากที่เสี่ยวจูมาหา แต่พอเธอมาถึงก็ถามถึงเฉินหลางก็ทำให้เขาทำหน้าเซ็งๆอีกครั้ง แล้วก็ถามเซียเสี่ยวจู ตอนนี้เธอคิดยังไง เธอคิดยังไงเกี่ยวกับฉันและเฉินหลาง เสี่ยวจูตอบว่าฉันไม่คิดอะไร แต่ลู่ซืออี้ก็พูดว่าตอนนี้เฉินหลางโสดนะ เธอคงไม่ เสี่ยวจูรีบพูดสวนขึ้นมาว่านายกำลังจะพูดอะไร ไม่ใช่ฉันคนเดียวที่ห่วงเขา นายยังห่วงเขาอยู่ใช่ไหม นายหยุดคิดเรื่องนี้ได้ไหม ลู่ซืออี้พูดว่าเธอต้องตัดสินใจเรื่องนี้ เสี่ยวจูเลยขี้เกียจฟัง ทำท่าจะหันหลังกลับ เขาจึงเรียกเอาไว้แล้วบอกว่าเฉินหลางไปคุยกับใครบางคนเกี่ยวกับเว็บไซต์ในฟูโจว เสี่ยวจูจึงตอบว่างั้นก็ดี งั้นฉันไปก่อนนะ พูดเสร็จก็เดินออกไปทันที ทำให้ลู่ซืออี้ที่ยังโมโหถึงกับปิดประตูเสียงดังตามหลังเธอเช่นกัน วันต่อมาหลังจากจบชั่วโมงเรียน ผู้อำนวยการมาดักรอลู่ซืออี้ที่หน้าห้อง เขายื่นเอกสารการกรอกรายละเอียดทุนให้ลู่ซืออี้ แล้วบอกว่าเป็นทุนไปเรียนต่อแพทย์ที่ซูริก ทางเราได้มาสองทุน ทุนหนึ่งในนั้นฉันคิดว่านายเหมาะสม ฉะนั้นเอาเอกสารไปกรอกให้เรียบร้อยแล้วส่งกลับมาให้ด้วย แต่ลู่ซืออี้ที่มีท่าทางอิดออดบอกว่า เดี๋ยวผมขอปรึกษาพ่อกับแม่ก่อน เย็นวันนั้นเสี่ยวจูหิ้วของกินกลับมาทำหม้อไฟก็มาที่ห้องของเฉินหลางเพื่อชวนเขากินหม้อไฟกัน เขาบอกเธอว่าอีกสองวันเขาจะย้ายแล้ว บริษัทที่เขาไปคุยด้วยเชิญเขาไปร่วมลงทุนเริ่มต้นธุรกิจด้วย เขาจึงตัดสินใจยอมรับเงื่อนไข ทางโน้นจะเช่าห้องให้เขาด้วย เลยคิดว่าจะไปอาทิตย์หน้าเลยเฉินหลางบอกว่าฉันเก็บหน่วยกิตทั้งหมดครบแล้วที่มหาวิทยาลัยไม่มีอะไรทำแล้ว ฉันเลยคิดว่าทำไมฉันไม่ออกไปทำอะไรสักอย่าง เสี่ยวจูจึงถามว่าป้าติงรู้เรื่องนี้หรือยัง แล้วเธอก็ถามว่าอากาศที่นั่นเป็นยังไง มีใครขับรถไปส่งไหม นายรู้ไหมว่านายควรที่จะสวมเสื้อแบบไหน ทำให้เฉินหลางยิ้มให้แล้วพูดออกมาว่าเสี่ยวจูขอบคุณที่ห่วงใยกันมาตลอด ไม่ว่าจะในชีวิตจริง หรือกำลังใจที่มอบให้ลับๆ มังกัวปูติ้ง ก็คือพุดดิ้งมะม่วงนะคะ เสี่ยวจูมองเขาด้วยความตกใจที่เขารู้เรื่องนี้ เธอพูดว่าฉันคิดว่าฉันเก็บซ่อนมันไว้อย่างดี เฉินหลางก็ตอบว่าถ้าไม่มีการสนับสนุนและกำลังใจของเธอ ฉันก็ไม่รู้ว่าต้องทำอย่างไรฉันขอบคุณเธอจริงๆ ถ้าเธอต้องการความช่วยเหลือ ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อเธอ เสี่ยวจูวางตะเกียบในมือกอดอกแล้วคุยกับเขาว่านายจะทำอะไรเพื่อฉันได้ แต่นายอ่ะไม่อาจยอมรับความรักของฉันที่มีต่อนาย เฉินหลางทำหน้าเครียดก่อนจะตอบว่าฉันคิดว่าเธอน่ะเป็นคนในครอบครัวของฉัน เหมือนกับลู่ซืออี้ เธอเป็นเหมือนพี่น้องของฉันเสี่ยวจูอมยิ้มให้เขาแล้วหัวเราะออกมาบอกว่าฉันแค่ล้อเล่น ทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้ว อีกอย่างนายไม่ชอบฉัน ฉันก็ไม่ได้ยึดติดอยู่กับนายแล้ว พูดตามตรงฉันต้องขอบคุณนาย หากไม่มีนายและลู่ซืออี้ ฉันคงเป็นอย่างทุกวันนี้ไม่ได้ ดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่อยากสูญเสียมิตรภาพกับนายและลู่ซืออี้ทั้งสองคนเป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตฉัน แล้วทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันที่เข้าใจกันดี แล้วชวนกันทานหม้อไฟต่อ ทางด้านลู่ซืออี้นั้น ตอนนี้เขากำลังนั่งมองเอกสารการเรียนต่อต่างประเทศในมือ หวงจิ่นจึงถามว่านายจะไปจริงหรือ เสี่ยวจูรู้หรือยัง แล้วนายตัดใจจากเธอได้แล้วหรือ เขาตอบว่าไม่ หวงจิ่นถามต่อว่าแล้วนายชอบเธออยู่ไหมลู่ซืออี้ตอบรับเบาๆว่าชอบ หวงจิ่นจึงแนะนำว่าถ้านายชอบก็ลุยเลย นายเป็นผู้ชายไม่มีอะไรต้องอาย อย่าเสียใจที่เสียเธอไปเหมือนฉัน หากนายจากไปโดยไม่ได้คบกับเธอ นายสองคนจะแยกจากกันโดยสิ้นเชิง ลู่ซืออี้ทำท่าคิดหนักเมื่อได้ยินที่หวงจิ่นพูดเช่นนั้น ในขณะเดียวกันนั้นเสี่ยวจูนั่งทานหม้อไฟจนทำเสื้อเลอะมือเธอก็เลอะด้วย เฉินหลางก็เลยลุกไปหยิบผ้ากันเปื้อนมาใส่ให้กับเธอ ซึ่งในตอนนั้นเองลู่ซืออี้แล้วก็หวงจิ่นก็เปิดประตูเข้ามาในห้องพอดี เห็นภาพเหมือนเขาทั้งสองคนนั้นกำลังกอดกันอยู่ โอ้โห จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ สามสิบสอง ค่ะ ตอนที่ สามสิบสอง ก็เป็นการเคลียร์ใจกันนะคะ ให้โล่งๆ ระหว่างความสัมพันธ์ของเฉินหลางแล้วก็ เซี่ยเสี่ยวจูของพวกเรานะคะ ในที่สุดเสี่ยวจูก็ปล่อยวางในเรื่องของความรักที่มีต่อเฉินหลางแบบชายกับหญิง ส่วนเฉินหลางนั้นก็ชัดเจนในความรู้สึกของตนนะคะ ที่เขาเห็นเสี่ยวจูแล้วก็ลู่ซืออี้เป็นดั่งพี่น้องของเขาเป็นคนในครอบครัวค่ะ ก็คือมันมากกว่ารักนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่ สามสิบสาม นะคะสำหรับเรื่องเนี่ยแหละค่ะ สายธารมิตรภาพความรักค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ